จะเริ่มยัง
พี่สื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านด้วยค่ะ ดิฉันเจนสุดาปานโตนะคะ เดี๋ยวก็วันนี้จะขอทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานตลอดทั้งงานเลยก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่งาน Thailand Mobile Expo 2010 ด้วยค่ะ ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แห่งนี้ด้วยนะคะ กับบูธกิจกรรมของ LG ของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจนนะคะจะขอเรียนเชิญค่ะ คุณสมศักดิ์อธิสายตระกูลนะคะ ผู้จัดการอาวุโสกลุ่มผลิตภัณฑ์โทรศัพท์มือถือบริษัท LG Electronics ประเทศไทยจำกัด แต่ขออนุญาต text นะคะ
กี้นี้นะครับเป็นการแข่งขัน ที่เราเรียกว่า LG World Cup 2009 นะครับซึ่งเราจัดขึ้นนะฮะต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยมีผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 13 ประเทศนะครับ จำนวนผู้เข้าแข่งขันรวมกันทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ถึง 6 ล้านคนนะครับ ปีนี้เนี่ยเราจะจัดแข่งขันต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เป็นปีแรกที่ เราจะพาผู้แข่งขันชาวไทยเข้าไปร่วมงานนะครับ อันนั้นคือกระแสที่เกิดขึ้นในโลก
LG Mobile World Cup ในประเทศไทยสักนิดดีกว่า
คุณเจนก็ลองได้นะครับเราเปิดเว็บไซต์
ใช่เจนน่า
lgqwedding.com คุณเข้าไปได้เลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ลองพิมพ์ดูว่า เฮ้ยเนี่ย บางทีเราอาจจะไม่รู้ความสามารถตัวเอง
กับ LG Mobile World Cup QWERTY King นั่นเองนะคะ ที่ทาง LG ประเทศไทยเนี่ยได้จัดขึ้นนะคะ แล้วก็จะไปแข่งกันที่นิวยอร์กที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ รายการนี้ได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ
ว่ารุ่นนี้นะคะทำไมคะเราออกแบบปุ่มมานะคะ ใหญ่แล้วก็พิมพ์ง่ายมากเป็น QWERTY Keyboard ดิฉันรู้สึกใจเต้นมากเลยค่ะคุณโอม
ใช่ค่ะใครอาจจะโชคดีอย่างพวกเรานะคะ
อิจฉาใช่ไหมคะ อิจฉามาก คุณพี่อยู่ท่านนี้ถึงบอกว่าจับได้ไหมคะพี่รุธ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ อยากได้ชิดกับพี่รุธเหมือนพวกเราสองคน เดี๋ยวเตรียมตัวถ่ายรูปกับคุณรุธด้วย ใครยังไม่ซื้อโทรศัพท์มือถือ LG
ค่ะ
รีบซื้อเลยสำหรับ 4 รุ่นที่บอก
ค่ะ แล้วก็เราจะมีกิจกรรมด้วยค่ะคุณรุธคะ
ครับ ก็ วันนี้คนเยอะนะครับ เรามีกิจกรรมมากมายนะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจก็ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ สามารถที่จะแวะเข้ามาได้
นะคะ
นี่ค่ะคุณพี่รุธคะตัวอักษรจะอยู่
โอ้โหรอบนี้แบบคุณรุธนี่แบบว่าเยอะมาก
สำหรับท่านที่ซื้อด้วยนะคะ
ขอบคุณเลยนะคะโอ้โหวันนี้ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งช่วงต่อไปเราจะทำการแจกนะคะคนที่อยู่ภายในงานนะคะ ก็อีกสักครู่หนึ่งเราจะได้ชมมินิคอนเสิร์ตของคุณรุจ The star กันนะคะโอ้โห
เป็น double bonus แล้วก็ยังจะได้จับรางวัลอีก
ใช่
ของที่ดูสวยดูงาม กันไป ถ้าเราได้ใช้สายตาสิ่งนั้น แต่เธอไม่เหมือนกับใครที่ฉันเคยเจอ ความรักแท้ถูกวางที่ไหนเปล่งแสงประกายให้เห็นได้อยู่ดี ภายนอกเธอไม่แตกต่างอะไร แต่ภายในจิตใจเธอมีรักที่ใครใครไม่มีขอฟังหน่อยได้ไหมครับ
สิ่งรุ่นใหม่ที่เป็น Cookie Light แล้วก็ Cookie Fresh ครับผม ก็จะ ดูเด็กลงครับ
อ๋อดูเด็กลงนี่โฆษณาพี่ต่ออยู่
ครับผมแล้วก็ดูเด็กลงไม่พอก็คือราคาก็ถูกลงด้วยครับผมแล้วก็ฟังก์ชันมากขึ้นครับผม
ไกลแค่ไหนแต่รักยังเหมือนเดิม เก็บเพลงนี้ไว้ตรงที่เล็กๆในใจ เก็บให้นานๆอย่าให้จางลบเลือนไป เมื่อเธอเหงา ไม่เหลือใคร โปรดรู้ว่าเธอนั้นยังมีฉัน สวยงามอยู่บ้างไหม เพราะมีคนหนึ่งที่ไม่เคยมีความมั่นใจ มาขอรักเธออยู่ตรงนี้ ถ้ามีคนหนึ่งที่ดูไม่ค่อยน่าสนใจ มาขอรักเธอ จะยอมไหม
จากรุ่นใหม่ๆโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันเพียบแต่อดใจรอ
ตอนนี้เราเหลือเวลา1 นาทีแล้วนะคะ
แล้วเลย500 บาทเลย ใช่
ครับผม
สนุกสนานกันทีเดียว มาใช่น้องใหม่ของเราค่ะ C3 นะคะ อุ้ย อะไรคะคุณ
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นช็อปกันอีก
3
เนี่ยชอบก็โหลดไม่ชอบแล้วก็ลบ